位。ゴム銃の達人が見せた超精密射撃に。あっさり成功。
ทุกคนนะครับเคยสงสัยในความสามารถของตัวเองครับคิดว่าคนเรานะครับจะสามารถเลียนแบบสิ่งต่างๆนะครับที่ตัวเองเพิ่งเคยเห็นหรือเพิ่งเคยเจอนะครับและจะทำได้ดีไหมครับผมคิดว่าคงจะมีคนส่วนน้อยครับที่ทำมันได้ดีแต่คนส่วนใหญ่นะครับเพิ่งเคยเห็นและเพิ่งเคยเจอครับคงจะทำมันได้ไม่ดีครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามีนักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งนะครับสามารถลอกเลียนแบบสิ่งต่างๆนะครับที่เธอเพิ่งเคยเจอหรือเคยเห็นได้ครับและเธอคนนั้นก็คืออาโออิ โมริคาวะครับอัจฉริยะแห่งการลอกเลียนแบบครับอาโออิ โมริคาวะคนนี้ครับเป็นนักแสดงสาวสุดคิ้วชาวญี่ปุ่นครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเธอให้ดูครับ เป็นไงครับเธอน่ารักใช่ไหมครับ แต่อย่าหลงเสน่ห์เพียงแค่ความน่ารักของเธอนะครับเธอยังมีความสามารถมากมายที่ยังซ่อนอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อาโออิ โมริคาวะคนนี้ครับเธอเนี่ยครับเป็นนักแสดงที่มีผลงานดังๆมากมายในเกาะญี่ปุ่นครับและเรื่องที่คนไทยส่วนใหญ่นะครับจะรู้จักเธอก็คือเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันครับเธอคนนี้ครับได้รับบทเป็นซาโอโตเมะแมรี่ครับผม
ジャバミ梅子が来る1年前の物語。
นอกจากงานแสดงที่เธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับความสามารถที่แท้จริงก็คือการลอกเลียนแบบครับหรือก็คือ Perfect Copy นั่นเองครับ อาโออิ โมริคาวะคนนี้ครับเธอมีความสามารถที่สามารถลอกเลียนแบบสิ่งต่างๆนะครับที่เธอเคยเห็นแล้วก็เคยเจอนะครับและบางทีนะครับทักษะที่เธอได้เรียนรู้มานะครับเธอสามารถทำมันได้ดีกว่าเจ้าของทักษะที่เธอได้ไปเรียนรู้ใหม่ครับอย่างเช่นทักษะการปาหินแฉลบน้ำนะครับเจ้าของสถิติของญี่ปุ่นที่เป็นผู้หญิงนะครับสามารถปาหินแฉลบน้ำนะครับได้ถึง15ครั้งครับไอการปาหินแฉลบน้ำก็คือการปาหินนะครับให้มันกระทบพื้นผิวน้ำไปเรื่อยๆนะครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าอาโออิ โมริคาวะคนนี้ครับเธอสามารถปาหินแฉลบน้ำนะครับได้ถึง22ครั้งเลยทีเดียวครับถือว่าเป็นการทำลายสถิติของแชมป์ญี่ปุ่นได้อย่างง่ายดายครับ
挑戦したところ。
และถ้านี่ยังเจ๋งไม่พอครับมาดูอย่างที่2ที่เธอทำได้ครับทักษะที่2ที่เธอได้ไปลอกเลียนแบบมานะครับหรือก็คือการที่เธอนะครับสามารถไปถล่มเจ้าสำนักเคนดามะนะครับที่มีอายุมากกว่า70ปีเลยทีเดียวครับเคนดามะนะครับเป็นของเล่นของญี่ปุ่นชนิดหนึ่งครับที่มีเข็มตรงกลางนะครับแล้วก็มีลูกบอลติดไว้นะครับเธอคนนี้ครับได้ไปเรียนรู้ทักษะของเคนดามะนะครับจากเจ้าสำนักที่มีอายุถึง70ปีครับและเจ้าสำนักคนนี้ครับเล่นเคนดามะนะครับมาทั้งชีวิตครับผมหลังจากที่เจ้าสำนักเคนดามะนะครับแสดงท่ายากที่สุดท่าหนึ่งของเคนดามะให้เธอได้ดูใช่ไหมครับเธอจดจำรายละเอียดต่างๆครับและดูนะครับว่าการเล่นครั้งแรกของเธอนะครับเป็นยังไงครับ
挑戦。
へえ。
けん玉協会会長が剣先1ミリ、玉の穴2ミリ、桁外れの正確性が必要な
すごい。
幻の奥義1ミリけん玉を披露。
すごいです。本当に細いです。
するとけん玉初心者の森川。
嘘だ。
まさかの成功に達人も。
และนี่นะครับเจ้าของฉายา Perfect Copy ครับ เธอเล่นเพียงแค่ครั้งแรกนะทำให้เจ้าสำนักกับลูกศิษย์นะครับ อึ้งปากเหวอเลยครับผม ถ้าทุกคนคิดว่าการเลียนแบบเคนดามะของเธอนะครับยังแจ๋วไม่พอใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูทักษะที่ 3 ของเธอครับที่เธอได้ไปลอกเลียนแบบเจ้าสำนักอันดับ 3 ของโลกครับ เธอคนนี้ครับได้ไปเลียนแบบเซียนปืนหนังยางครับที่อยู่ในว่าที่แรงอันดับ 3 ของโลกครับ โดยท่าที่เธอเลียนแบบอันดับ 3 ของโลกนะครับก็คือท่ายิงก้านไม้ขีดไฟครับ โดยที่ก้านไม้ขีดไฟครับจะอยู่บนกล่องไม้ขีดครับ และเธอนะครับต้องยิงภายในครั้งเดียวนะครับให้ตกลงมาครับท่านี้นะครับเป็นท่าที่ใช้ตัดสินอันดับโลกกันเลยครับ และดูดิครับว่าเธอนะครับจะสามารถทำได้หรือไม่ครับ
ゴム銃の達人が見せた超精密射撃に。
いや、めちゃくちゃ難しいですよね、これ。
一発目。あっさり成功。ゴム銃の達人。
เป็นยังไงครับเซียนปืนหนึ่งอย่างนะครับแม่งอึ้งกันไปเป็นแถบเลยครับ ผมก็อึ้งนะที่เธอทำได้อะแต่ทักษะที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับบางคนจะบอกพี่มันอาจจะฟุกก็ได้นะครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าฟุกไม่ฟุกนะครับไม่รู้ครับ แต่มาดูทักษะนี้ครับ คิดว่าไม่ฟุกแน่นอนครับ ทุกคนเคยดูกีฬาเรียงแก้วแบบ sport stacking ไหมครับ ที่ต้องเอาแก้วแก้วแก้วนะครับมาต่อกันนะครับเป็นภูเขาแล้วก็รวบกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าอาโออิโมริคาวะคนนี้ครับทำมันได้ดีจนสามารถเป็นสถิติอันดับ 3 ของญี่ปุ่นเลยครับ โดยใช้เวลาเพียง 3.3 วินาทีครับในการเล่น sport stacking หรือก็คือกีฬาแก้วเรียงเนี่ย
スポーツスタッキングでは。あっという間に日本大会3位の記録3.3秒を達成。
หรือแม้กระทั่งทักษะการเรียงลูกเต๋าเป็นแนวตรงครับ เธอก็สามารถฝึกมันและก็สามารถทำมันได้ครับ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครับ จนทำให้อาจารย์ที่สอนเธอนะครับถึงกับอึ้งไปเลยครับ ที่ว่าเธอทำมันได้อย่างรวดเร็วครับ
ダイススタッキングでは。
何それ。
開始1時間ほどで次々成功。
すごいね。
達人が習得に半年かかった難易度マックスカットスタッキング。
お、めっちゃ綺麗。やばい、達人。
すげえな。
みんなこの顔。
信じられない。
達人3人と森川で4人同時の瞬間スタッキングに挑戦すると。
あ、ごめんなさい。
なんと森川だけが成功し、プレッシャーに飲まれた達人3人が失敗。
自分はできるって信じることが大事。
และมาถึงตรงนี้ครับทุกคนคงอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับของเธอนะครับคืออะไรใช่ไหมครับอาโออิโมริคาว้าคนนี้ครับมีเคล็ดลับสุดพิเศษครับที่ผมฟังและผมก็ยังอึ้งนะครับเธอนะครับสามารถทำกิจกรรม2อย่างได้นะครับภายในระยะเวลาเดียวกันครับก็คือว่าเธอสามารถจำบทละครโดยใช้อีกมือนึงครับสามารถวาดรูปไปด้วยก็ได้ครับหรือคือเธอสามารถแยกประสาทซ้ายขวานะครับให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับและเธอได้ให้สัมภาษณ์กับพิธีกรที่มาสัมภาษณ์เธอนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เธอเลิกทำ2สิ่ง2อย่างพร้อมกันนะครับและหันมาโฟกัสอยู่แค่สิ่งสิ่งเดียวนะครับเธอจะเกิดการเรียนรู้และจดจำได้อย่างรวดเร็วครับซึ่งเนี่ยครับคือเคล็ดลับความสำเร็จของเธอครับในการที่เธอสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีครับ
デートでは常に2つのことを同時にやる。
すごい。
芝居のセリフを覚えながらお絵描き。
にしてたい。もったいないってなります。
だから一つのことに集中すると驚きの才能を。
และนี่แหละครับคือดาราสาวอัจฉริยะครับเจ้าของฉายาเนตรวงแหวน Perfect Copy ครับ อาโออิ โมริคาว้าครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้ววิดีโอหน้าผมจะมากับเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกคน See you peace.
ふまふまどうにかこうにかしてあげましょう。ちちもちも道のちもしちちもちも罪のひも。